สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับไหนๆกุมภานี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักทั้งทีถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ผมขอพาทุกท่านมาพบกับรวมหนังรักของไทยในดวงใจที่เราจะไม่มีวันลืมครับโอ้แล้วขอย้ำไว้ก่อนว่าหนังแต่ละเรื่องในคลิปนี้คือหนังที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวหากผิดพลาดหรือไม่ถูกใจทุกคนผมต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับมาเริ่มที่เรื่องแรกเฟรนด์โซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อนหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ที่ว่าโดยชีวิตความเป็นเพื่อนระหว่างปาล์มกับกิ้งสองเพื่อนซี้ที่ตัวติดกันตั้งแต่มัธยมปลายแต่พอนานวันเข้าความรู้สึกที่ตอนแรกเป็นแค่เพื่อนมันก็เริ่มเปลี่ยนเจ้าปาล์มดันเผลอตกหลุมรักกิ้งเพื่อนสนิทของตัวเองแต่เจ้าปาล์มก็กังวลว่าถ้าบอกความรู้สึกไปตรงๆเขาอาจจะเสียเธอไปเลยก็ได้ทำให้ปาล์มต้องติดอยู่ในสถานะ friend zone แบบนั้นไปถึง10 ปีเต็มเลยทีเดียวคือเจ้าปาล์มมีโอกาสจะบอกรักกิ้งหลายครั้งแล้วนะเพราะกิ้งเพิ่งโดนแฟนทิ้งมาหมาดๆแต่สุดท้ายเจ้าปาล์มก็เหลวเนื่องจากกิ้งดันมีแฟนใหม่สุดหล่ออย่างพี่เทสโปรดิวเซอร์ทำเพลงชื่อดังซะก่อนปาล์มจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับพี่เทสทั้งหน้าตาดีมีเสน่ห์แถมนิสัยยังใจดีอบอุ่นขี้อ้อนส่วนอาชีพการงานก็มั่นคงถ้าอยากรู้ว่าเจ้าปาล์มจะสมหวังกับกิ้งไหมท่านผู้ชมต้องรีบไปหามาดูแล้วครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในวันแห่งความรักที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 ทำรายได้ไปทั้งหมด 220 ล้านบาททั่วประเทศและกำกับโดยคุณชยนพบุญประกอบส่วนทางด้านพระนางปาล์มรับบทโดยคุณนายณภัทรและกิ้งรับบทโดยคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูถือว่าพลาดมากครับสำหรับเฟรนด์โซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อนมาต่อกันเลยที่แฟนฉันหนังรักแนวโรแมนติกคอมเมดี้นี่ก็เป็นหนังอีกเรื่องที่ต้องอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนแน่นอนโดยเฉพาะเพลงประกอบของหนังผมนี่จำฝังหัวเลยไอโอเยโอเยโอโอเยเนี่ยซึ่งตัวหนังจะเล่าถึงเรื่องราวความรักในวัยเด็กของเจี๊ยบและน้อยนาสองเพื่อนรักที่โตมาด้วยกันเพื่อนรักอีกแล้วก็แง่ละเพราะบ้านของทั้งสองอยู่ติดกันเลยแถมที่บ้านยังเปิดร้านตัดผมเหมือนกันอีกนั่นจึงทำให้พ่อของพวกเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ดีนะที่มีร้านของชำมาตั้งกั้นไว้ให้ไม่งั้นได้บวกกันแน่แต่ถึงสองพ่อจะไม่ถูกกันมันก็ไม่เกี่ยวกับเด็กนะครับเพราะเจี๊ยบกับน้อยนามักชอบมาเล่นด้วยกันประจำแต่น้อยนาก็มักจะพาเจี๊ยบไปเล่นในแบบของผู้หญิงอ่ะไม่ว่าจะเป็นเล่นพ่อแม่ลูกรวมไปถึงกระโดดหนังยางทุกอย่างมันก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเจี๊ยบนั้นเริ่มโต เขาจึงอยากจะเล่นอะไรที่มันแมนๆให้สมกับคำว่าลูกผู้ชายบ้างแต่กลุ่มเด็กผู้ชายที่นำโดยไอ้แจ็คมันก็มีข้อแม้ว่าถ้าเจี๊ยบอยากเข้าแก๊งเจี๊ยบต้องผ่านบททดสอบแต่ละด่านก่อนไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานปล่อยมือแก้ผ้ากระโดดสะพานและด่านสุดท้ายคือปวดใจมากนั่นคือเจี๊ยบต้องไปตัดหนังยางที่เขากับน้อยหน่าเล่นกันมาตั้งแต่เด็กซึ่งเจ้าเจี๊ยบมันก็ทำครับเพราะมันอยากเข้าแก๊งนี่แกทำอะไรลงไปน้อยหน่านี่ร้องไห้ใหญ่เลยเธอไม่คิดว่าเจี๊ยบจะใจร้ายขนาดนี้ก็นั่นน่ะสิทำไมเองใจร้ายแบบนี้วะหลังเหตุการณ์ในวันนั้นทั้งสองก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีบไปหามาดูเลยนะครับเพราะหนังเรื่องนี้ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องบรรยากาศนักแสดงและบทเพลงต่างๆมันสมบูรณ์แบบมากรับรองว่าคุณจะต้องนึกถึงความรักในวัยเด็กของตัวเองอย่างแน่นอนโดยหนังเรื่องนี้ออกฉายในวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2546 ทำรายได้ไปทั้งหมด 137 ล้านบาททั่วประเทศและมีผู้กำกับมากถึง 6 คนนั่นคือคุณคมกฤษตีวิมลคุณทรงยศสุขมากอนันต์คุณวิทยาทองอยู่ยงคุณนิธิวัฒน์ธลาธรคุณอดิศรตีสิริเกษมและคุณวิชาโกจิ๋วส่วนบทพระนางของเรื่องเจ้าเจี๊ยบรับบทโดยคุณแน็กชาลีและน้อยนารับบทโดยคุณโฟกัสจีรกุลนั่นเองครับมาลุยกันต่อกับเรื่องพี่มากพระโขนงหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้บวกสยองขวัญที่นำตำนานรักของแม่นาคมาเล่าใหม่แถมยังฉีกเนื้อเรื่องเดิมๆจนหนังมันฮาถึงขั้นฮาท้องแข็งเลยนะถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตัวหนังนั้นจะเน้นไปทางบทแม่นาคที่ตายท้องกลมแต่ถึงอย่างนั้นความตายก็มิอาจมาพรากความรักในใจเธอได้นาคยังคงมายืนรอพี่มากอยู่ณท่าน้ำหน้าบ้านทุกวัน พูดแล้วขนลุกไม่ได้ปวดท้องนะกลัวแต่สำหรับพี่มากพระโขนงจะเน้นมาทางตัวพี่มากหรือพี่มาร์คแทนนะครับ
จริง ๆ แล้วคนที่เรียกกูว่ามาร์คก็มีอยู่คนเดียวคือ Daddy แต่เขากลับไป the United States of America กับพวก missionary แล้ว
กูตึ๊บเลยว่ะ
แถมยังเสริมทัพด้วยกลุ่มเพื่อนๆของมากทั้ง4ไม่ว่าจะเป็นเอ เต๋อ ชิน เผือก4คนนี้คือความฮาของหนังทั้งเรื่องเลยคือหนังมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบแล้วก็จะหยอดมุกมาเรื่อยๆซึ่งฮาทุกอันโดยเนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือตัวมากหรือมาร์กเนี่ยได้เดินทางกลับมาหาเมียหลังจากเสร็จภารกิจรับใช้ชาติโดยเขาได้พาเพื่อนๆทั้ง4กลับมาด้วยแล้วไอ้4คนนี้แหละที่บังเอิญไปรู้ความจริงว่าตัวนาคนั้นตายไปแล้วเธอเป็นผีไม่ใช่คนทำให้ทั้ง4ต้องหาทางบอกมากให้ได้ว่าเมียมึงน่ะเป็นผีซึ่งบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ผมชอบมากถึงมันจะเน้นตลกแทบทั้งเรื่องแต่พอถึงซีนที่ตัวพระนางจะต้องแสดงให้เห็นถึงความรักพวกเขาเอาอยู่อ่ะฉากท้ายๆนี่ผมแอบเสียน้ำตาเลยนะโดยหนังเรื่องนี้ออกฉายในวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ.
2556 ทำรายได้อย่างถล่มทลายไปถึง 1,000 ล้านบาททั่วประเทศแม่เจ้าจะเยอะไปไหนเนี่ยและกำกับโดยคุณโต้งบรรจงปีสันธนกูลส่วนด้านพระนางนำแสดงโดยคุณมาริโอเมาเรอร์มาในบทพี่มากและคุณใหม่ดาวิการับบทแม่นาคพระโขนงนั่นเองครับมาต่อกันเลยที่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ถือว่าเป็นหนังรักในตำนานอีกหนึ่งเรื่องในยุคนั้นเลยปกติทุกโรงเรียนจะต้องมีรุ่นพี่ที่ทั้งหล่อทั้งเท่ให้สาวๆตามกรี๊ดเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วและกลุ่มนักเรียนหญิงก็จะแบบเฮ้ยแกพี่คนนั้นอะพี่คนนั้นหล่อมากฉันชอบฉันชอบชอบฉันชอบชอบเสียงกระแดะกระแดะซึ่งสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักก็หยิบประเด็นนี้มาเล่าได้อย่างน่าประทับใจโดยหนังเรื่องนี้จะเล่าถึงน้ำสาวน้อยม.1 วัย14 ปีแสนธรรมดาธรรมดาที่เผลอตกหลุมรักพี่โชนม.4 หนุ่มหล่อเท่ขวัญใจสาวๆทั้งโรงเรียนและไอ้คำว่าทั้งโรงเรียนนี่แหละที่บอกให้รู้ว่าน้ำมีคู่แข่งอีกเป็นร้อยมันจะเป็นไปได้เหรอที่พี่โชนจะหันมามองเด็กเฉยๆอย่างเธอแต่น้ำก็ไม่ยอมแพ้สำหรับคำว่ารักเธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้พี่โชนสนใจน้ำเริ่มดูแลตัวเองด้วยการขัดสีฉวีวรรณทั้งขัดทั้งพอกไม่สวยกูไม่เลิกขัดกระทั่งเวลาผ่านไปในตอนที่น้ำอยู่ม.3 เธอก็ยิ่งสวยวันสวยคืนจนหนุ่มๆในโรงเรียนพากันเข้ามารุมจีบน้ำอย่างไม่ขาดสายยกเว้นพี่โชนผู้ชายคนเดียวที่เธอยังรอคอยอยู่เสมอน้ำจะสามารถพิชิตใจพี่โชนสุดหล่อได้หรือไม่ถ้าใครยังไม่รู้ตอนจบงั้นรีบไปหามาดูเลยนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าคำว่ารักมันไม่ใช่แค่สิ่งเล็กๆโดยหนังเรื่องนี้ออกฉายในวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2553 ทำรายได้ไปทั้งหมด 100 ล้านบาททั่วประเทศและกำกับโดยคุณพุทธิพงษ์พรหมสาขาณ สกลนครส่วนพระนางอย่างพี่มากเฮ้ยพี่โชนกับน้ำนำแสดงโดยคุณมาริโอเมาเรอร์และคุณใบเฟิร์นพิมชนกนั่นเองครับถัดมาผมขอเสนอกวนมึนโฮภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ใครหลายๆคนยังชื่นชอบไม่เคยเปลี่ยนจนถึงปัจจุบันรวมทั้งตัวผมด้วยโดยกวนมึนโฮได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากหนังสือสองเงาในเกาหลีของคุณทรงกฎบางยี่ขันซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้ก็คือเนื้อเรื่องที่แสนแปลกใหม่ที่ว่าด้วยความรักของคนสองคนที่ไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันแต่ทำไมพวกเขาถึงตกหลุมรักกันได้ขนาดคนดูยังไม่รู้ชื่อของพวกเขาเลยตัวหนังดำเนินเรื่องด้วย2ตัวละครพระนางที่นำแสดงโดยคุณเต๋อฉันทวิชช์และคุณหนูนาหนึ่งธิดาคือทางคุณเต๋อแกเพิ่งอกหักมาหมาดๆแต่บังเอิญได้รับรางวัลไปเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ที่เกาหลีซึ่งคนอื่นๆที่ไปเที่ยวถ้าไม่ไปเป็นครอบครัวก็มักจะไปแบบคู่รักแต่คุณเต๋อนี่ไปคนเดียวโดดๆเลยอยู่เหงาๆคนเดียวในเกาหลีพอตกดึกเขาก็ออกไปหาโซจูซัดจนเมาแอ แถมยังมาหลับอยู่หน้าโรงแรมที่คุณหนูนาพักอยู่พอดี หลังได้สติตื่นขึ้นมาอีกทีในตอนเช้า คุณเต๋อก็นึกขึ้นได้ว่ากรุ๊ปทัวร์จะออกเดินทางตอน 8 โมงเช้า สรุปสุดท้าย คุณเต๋อก็ไปขึ้นรถไม่ทันทำให้คนที่ต้องมาซวยไปด้วยก็คือคุณหนูนาครับ เนื่องจากเธอเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่แถวนั้น คุณหนูนาจึงจำเป็นต้องพาคุณเต๋อไปเที่ยวกับเธอในเกาหลีด้วย จนกว่ากรุ๊ปทัวร์จะกลับมา โดยทั้งคู่ตกลงกันว่าจะไม่บอกชื่อให้อีกฝ่ายรู้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความรักที่ทั้งกวนมึนจนร้องไห้โฮที่สุดแสนประทับใจ ซึ่งกวนมึนโฮออกฉายในวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2553 และกำกับโดยคุณโต้งบรรจงอีกแล้วครับ โดยหนังทำรายได้ไปทั้งหมด 130 ล้านบาททั่วประเทศ แถมหนังเรื่องนี้ยังมาพร้อมกับเพลงประกอบสุดติดหู นั่นคือเพลงยินดีที่ไม่รู้จัก ช่วงที่หนังมาใหม่ๆนี่ผมโคตรติดเพลงนี้เลย ฟังไปไม่รู้กี่รอบ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมหรือรับฟัง รีบไปจัดกันเลยนะครับ มาต่อกันที่หนังรักที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่อง นั่นคือแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าเรื่องเยี่ยมแห่งปี ที่ผมรับประกันได้เลย ว่าหนังเรื่องนี้คือหนังรักที่ทุกคนห้ามพลาด แม้คอนเซปต์ของตัวหนัง มันจะดูเหมือนหนังรักทั่วๆไป แต่แฟนเดย์กลับดึงอารมณ์คนดูได้ตลอดทั้งเรื่อง เรียกได้ว่าอินไม่มีหยุดจริงๆ โดยเนื้อเรื่องจะเล่าถึงชีวิตของเด่นชัยหนุ่มสุดเนิร์ดพนักงานไอทีซึ่งชีวิตของเขาก็แสนน่าเบื่อ มันวนลูปเดิมๆซ้ำๆ ไปทำงานก็ไม่มีใครชอบ เจอแต่คนโกหก ที่สำคัญไปกว่านั้น เด่นชัยก็เปรียบดังอากาศธาตุที่ไร้ตัวตนสำหรับทุกคนครับ ทำงานอยู่บริษัทนี้มาตั้งนาน แต่ยังไม่มีใครจำชื่อเขาได้สักที
อ่ะลงโปรแกรมเสร็จแล้วขอบคุณมากนะคะพี่เดียว
เฮ้ยพี่ เออพี่อะ
ชื่อผมอะมันจำยากขนาดนั้นเลยเหรอ
จนกระทั่งเขาได้พบกับคุณนุ้ยสาวฝ่ายการตลาดคนสวยที่สามารถจำชื่อเขาได้ เจอแบบนี้จะเหลือเหรอครับ เด่นชัยตกหลุมรักคุณนุ้ยเขาอย่างจัง และนั่นก็ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลนับวันเด่นชัยก็เอาแต่คอยเฝ้ามองคุณนุ้ยอยู่ห่างๆชนิดที่ว่าเขารู้หมดว่าคุณนุ้ยชอบอะไร ฟังเพลงแนวไหน มาทำงานกี่โมง พักเที่ยงชอบกินอะไร แต่มันก็เหมือนหมามองเครื่องบินนั่นแหละครับ ได้แต่มองแต่คว้าไม่ถึง จนกระทั่งในช่วงสิ้นปี บริษัทได้จัดทัวร์พาพนักงานทั้งหมดไปเที่ยวที่ฮอกไกโด เด่นชัยก็ได้พบกับระฆังแห่งความรักที่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าระฆังใบนี้จะมอบพรให้กับคนที่อยากสมหวังในความรัก ทางเด่นชัยที่หมดหนทาง ก็ขอพรจากระฆังว่า เขาขอเป็นแฟนกับคุณนุ้ยแค่วันเดียวก็ยังดี แล้วก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เพราะในวันทัวร์วันสุดท้าย คุณนุ้ยดันประสบอุบัติเหตุ จากการเล่นสกีจนหมดสติทำให้เธอต้องนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลในฮอกไกโดไปก่อน ส่วนพนักงานคนอื่นๆ ก็พากันกลับไทยไปหมดแล้ว มีแต่เด่นชัยคนเดียวเท่านั้น ที่คอยเฝ้าอาการคุณนุ้ยอยู่ไม่ห่าง ซึ่งพอคุณนุ้ยฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่าเธอดันกลายเป็นโรคความจำเสื่อมชั่วคราว โดยหมอได้อธิบายว่า โรคนี้จะทำให้คุณนุ้ยความจำเสื่อมแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น พอถึงพรุ่งนี้ เธอก็จะหายดีเป็นปกติ พอรู้แบบนั้นเด่นชัยจึงคว้าโอกาสเดียวครั้งนี้ไว้ โดยการสวมรอยเป็นแฟนคุณนุ้ยแบบเนียนๆไปเลย1วันเต็ม ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีหรือไม่ เด่นชัยจะสมหวังกับคุณนุ้ยหรือเปล่า มีทางเดียวเท่านั้นที่จะรู้ คือต้องไปหามาดูแล้วครับ โดยแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว ออกฉายในวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2559 และกำกับโดย คุณโต้งบรรจงอีกแล้ว นี่หนังแกจะดีทุกเรื่องเลยหรือไงนะฮะ ซึ่งหนังทำรายได้ไปทั้งหมด 111 ล้านบาททั่วประเทศ ส่วนทางด้านพระนางรับบทโดย คุณเต๋อฉันทวิทย์และคุณหมิวนิษฐาอ้อเดี๋ยวก่อน แฟนเดย์ยังถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปรีเมคใหม่ เป็นเวอร์ชั่นเกาหลีด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย สงสัยต้องรีบไปหาดูซะแล้ว และผมขอปิดท้ายด้วยหนังรักที่ผมชอบที่สุด นั่นก็คือเรื่องเชิมภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าที่ยังคงตราตรึงอยู่ในดวงใจ อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย โดยตัวหนังจะเล่าถึงความรักอันบริสุทธิ์ของนายสมบัติดีพร้อมคนขับรถแท็กซี่กะกลางคืน ผู้มีบุคลิกเฉมๆใช้ชีวิตรูปแบบเดิมๆซ้ำๆทุกวันขับรถก็สุดแสนเหงา เวลากินข้าวก็กินคนเดียว และสิ่งที่ช่วยบรรเทาจิตใจให้เขาได้ ก็เห็นจะมีแค่บทเพลงจากครูเอื้อสุนทราภรณ์ทางวิทยุ AM ของคุณอาธรรมรงค์เท่านั้น แถมท้ายรายการ คุณอาก็มักจะอ่านจดหมายของแฟนๆออกอากาศเสมอทำให้สมบัติพยายามเขียนจดหมายส่งไปทางรายการหลายครั้ง แต่คุณอาก็ไม่เคยอ่านจดหมายของเขาเลย จนกระทั่งสมบัติได้พบกับนวลสาวขายบริการแสนสวย ที่เข้าอกเข้าใจสมบัติทุกอย่าง ทั้งคุยเป็นเพื่อน ฟังเพลงเป็นเพื่อน และก็กินข้าวเป็นเพื่อน นั่นทำให้เขาตกหลุมรักเธออย่างไม่ต้องสงสัย บนโลกนี้มันจะมีสักกี่คนที่ทำให้เรารู้สึกมีตัวตน นับจากวันนั้น สมบัติก็ไปรับนวลเป็นประจำทุกวัน วันไหนไม่ไปนวลมีงอนนะบอกเลย เรียกได้ว่าทั้งสอง ค่อยๆเติมเต็มกันและกัน ความผูกพันของพวกเขาเริ่มก่อตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย สุดท้ายปลายทางของชายสุดเฉิมกับสาวกลางคืนสุดสวย จะลงเอยอย่างไร ก็มีทางเดียวที่จะรู้ นั่นก็คือต้องไปจัดมาดูแล้วครับ หรือถ้าใครรีบ ผมทำสปอยไว้ให้แล้วนะ อดโปรโมทคลิปตัวเองไม่ได้จริงๆ ซึ่งหนังเรื่องนี้ออกฉายในวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ.
2548 และกำกับโดยคุณคงเดช จตุรันรัศมีทำรายได้ไปทั้งหมด 38 ล้านบาททั่วประเทศ ด้านพระนางรับบทโดย ตลกซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณหม่ำจกมก และนางเอกแถวหน้าของวงการ คุณนุ่นวรนุชนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังรักของไทยในดวงใจ ที่เราจะไม่มีวันลืม ย้ำอีกที ทั้งหมดนี้เป็นหนังที่ผมหยิบยกมาจากความชอบส่วนตัวล้วนๆ หากขาดหนังเรื่องโปรดของใครไป ผมต้องขอกราบอภัยไว้ด้วย ถ้าใครอยากรับชมแบบเต็มๆ ไปจัดกันเลยที่ Netflix แต่ถ้าอยากฟัง spoil ก็เปิดช่อง MJ Studio ดูกันนะครับถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ